Make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HallCoolGamer นี่เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรากลับกันมาในเกม Zone4 Extreme นะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์โยกตู้แบบดิจิตอลนะครับผมทุกคน โยกตู้ ก็มันมีอีเวนต์การขุดเข้ามานะครับผมทาง GM เขาแจกหนักจัดเต็มนะครับผมในการขุดครั้งนี้ ผมจะเปิดให้ทุกคนได้ดูกันเซิร์ฟนี่ทุกคนดูเซิร์ฟแทบแตกนะครับผมทุกคนโอ้โหดู แดงทุกเซิร์ฟครับผมบอกเลย เพราะว่าทาง GM หรือว่าทางค่ายของ Extreme เขาปรับระบบมาใหม่นะครับผมหลังจากการอัป patch เข้ามาใหม่นะก็คือเหมือนแบบปรับสมดุลเกมอะว่าง่ายๆทุกคนคือแบบดีขึ้นอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ทำให้คนผู้เล่นก็สามารถกลับมาเล่นกันใหม่นะครับผมก็คนก็เริ่มกลับมาเยอะแล้ว ก็คือเหมือนกลับมาแล้วก็มาขุดกันอ่ะว่าง่ายๆ ขุดกันบ้านผมบอกเลย โอเคครับผมป่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยของเราดีกว่าทุกคน ก็วันนี้เราจะมาการโยกตู้แบบดิจิตอล นิวดูของผมนี่ของผมจะมี1 2 3 4 5แล้วก็6 ชิ้นนะครับผมทุกคนเป็นระดับ high นะครับผมแล้วก็มี unique อันนึงนะ ก็เดี๋ยวผมทำการโยกตู้นะทุกคนผมไม่เคยโยกเหมือนกันจะโยกโยกโยก เฮ้ยโยกแบบไม่มีคนละกัน โยกแบบไม่มีคนเผื่อดวงดีไง โยกแบบเผื่อดวงดีไงผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าต้องใช้เหรียญหรือเปล่าทุกคน กดเข้าไปเลยละกันยกตู้ เลือกสินค้า นี่เอาไม่ต้อง เอาเป็นไฮก่อนละกัน เนี่ย จะได้รับไอเทมเพิ่มมาใหม่เมื่อสำเร็จ อ๋อ ถ้าเกิด โอกาสสำเร็จเพิ่มขึ้นเมื่อใช้ อ๋อถ้าเกิดเราใส่เหรียญโอกาสสำเร็จก็ได้โอเค unique แล้วก็ใส่เป็น unique ไปเลยแล้วกัน เป็น Disco unique ผมซื้อแป๊บหนึ่งสักครู่ unique เว้ยแต่ว่า unique ก็สูงเอาเรื่องนะทุกคน ไม่เป็นไรเรารวยจัดไปไอ้หนู สองอันผมมีซื้อมาแล้วนะเป็น3นะผมมีซื้อมาก่อนหน้านี้เป็น3มาแล้วนะ โอเคครับปะ ยกตู้แบบดิจิตอลระดับไฮใส่เหรียญนี้เอา ไม่ได้เหรอ นี่ไง ต้องการใช้ชิป item ระดับเดียวกันนะอ๋อผมเป็น high ก็ต้อง high ป่ะโอ้ผมซื้อผิดเลยทุกคน สังงั้นรีบจัดต้องเป็น high นี่ต้อง high อ๋อ high ต้องโอ้เป่าเต็ม เป็นไปบ่ได้เป่าเต็ม จะไปเกียร์กาจริงๆเลยเนี่ย item ผมไม่ใช้อยู่แล้วทุกคน ลบไปซะ high เหมาดิ แต่ราคายังสูงเนี่ยเฮ้ครับผม high มา โยกกันเลยตู้แรกจัดไป ไอ้หนู high โยกครับน้องโอ้โหใช้หมื่น 150,000เอาในการลงทะเบียนปอด ผมมีอยู่ 9M นะ ไปครับ มงกุฎ มงกุฎมงกุฎมงกุฎ โยกอีกดีไหม ผมอยากรู้แหวนจี้แมวนะทุกคน ดูกันมันขายไหม แหวนจี้แมวมัน จี้นี่ เป็นระดับแรนะ โอ้อยากได้อ่ะต้องทำไงไม่รู้อ่ะ ไปดูผมดูก่อนดูหน้ากาก อะไรนะแมส ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าหน้ากากอะไรนะ อิมปะไม่ใช่ผิด immortal ปะ immortal ก็แรนะโอ้โห อยากได้อ่ะ คืออยากได้อยากโยกได้บ้างอ่ะ ไอ้ดอนี่ เอาตุ๊กตาดอไปเสี่ยงแล้วกัน ลูกพ่อ ขอเถอะ เอ้ยผมเอาเก็บไว้สุดท้ายดีกว่าสุดท้ายก่อนตื่นเต้นไงมันตื่นเต้นไงมันตื่นเต้นอ่ะ คือไม่เคยโยกอ่ะเอาเราโยกไปพรุ่งนี้ก่อนแล้วกัน basic basic ไปครับ ได้หัวไก่มา หัวไก่ หัวไก่นี่ผมได้มา2อันแล้วนะผมมีใส่อยู่อันนึงนะ โอ้เอามาทำไมก่อนฮัลโหล แต่จาก high เป็น unique ก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ย มันทำให้ผมต้องซื้อไงเพื่อความสำเร็จ เพื่อคนดูผมก็จะซื้อ เดี๋ยวแล้วเปิดซ้อนทำไมก่อน เอ๊ะ ไฮ ปึ๊บ จะไป เอ๊ะ9เหลือ 9M แล้ว ต้องโยกได้บ้างแหละผมว่านะ หมกไป ไฮ จะไป ไอ้หนู โอ้เจ๋งว่ะ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร หน้ากากใหม่สักรอบ มาทีว่ะ unique อะ โอ้โหแตกว่ะทุกคน เอาแล้วไงผมมี unique 2อันนะ กับไฮอีก2อัน เดี๋ยวเราผมซื้อไฮก่อนเนี่ยอีก2อัน โอ้เสียดาย ธรรมดาเอ้ย2อันพอดีเลยว่ะ โอเค อ๋อเป่าเต็มอีกแล้วเหรอ อะไรหวี เฮ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟด้วยผม ย้ายโอ้ยไอ้นี้ไม่จำเป็นเลยผมบอกเลยเดี๋ยวซื้อก่อน ซื้อไฮทิ้งไปแล้วก็ย้ายกันย้ายเซิร์ฟกัน โยกตู้นี่เขาเรียกว่าโยกตู้ของจริงตอนนี้ผมอยู่โอ้โหดูทุกคนเซิร์ฟอย่างแดงนะ ปอด ตอนนี้ผมอยู่7นะผมไป9แล้วกัน ไปกันเลย Let's go โอ้ไม่มีคน ตึงจัด จะไปครับจะไป ลงทะเบียน มงกุฎ โยกอีก ไอเทมระดับเดียวกัน ผมว่าผมโยกอีกผมไม่สิแตกแล้วเนี่ย ใส่ไปก่อนแล้วกันไปหลัง หัวเป็ดหัวอะไรเนี่ย มันคือหัวอะไรอ่ะ หัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหแต่คือแบบ ราคาเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหผมว่า กิ๊กก๊อกมาก การโยกของผม โอ้ยแต่คนตีโบกมันเขาให้เยอะจังวะ อยู่ที่แสนกว่านะ แล้วอีกหัวนึงอะหัวอะไรวะ หัวนกกระจิบปะ พิงดัก ขายที่200,000หรือ100,000โอ้โห อ่ะไม่เป็นไร โยกต่อ โยกตู้ต่อตึงๆไฮเหมือนเนี่ยโอ้โห2อันใช่ปะ โยกต่อก็ต้องย้ายเซิร์ฟครับทุกคนอย่าลืมไปเซิร์ฟ8ครับ ป่าเราเดินไป ถ้าแตกก็คือเลิกอันนี้คือน่าจะเป็นสุดท้ายเลยเดี๋ยวผมไปโยก น่าจะไปโยกของไอตัว unique นะ โยกไฮก่อน ไปครับ เฮ้ย อะไรอะคัมภีร์เหรอ ได้อยู่คัมภีร์ ก็ถือว่าเอ้า โยกมาแล้วก็เป็น unique ไปครับลูกพ่อ อะไรวะเนี่ย อีถังขี้5นะ โอ้ อ่ะผมเก็บไปแล้วกัน ระหว่างหัวไก่ ใหญ่เซิร์ฟก่อน ไอหัวไก่จะโยกดีปะเนี่ย เราจะยกตู้ดีไหมหัวไก่ เนี่ยคือผมมีแล้วไอหัวตัวเนี้ย ไปโยกไปเลยแล้วกัน จัดไปตึงๆแลมาทีป่ะ โอ้อะไรวะ เอามาทำไมก่อนฮัลโหล อันนี้เป็ดมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณไอ้แค่ดิ น้องไอ้ชมพูนี่มีอยู่500,000นะรามูลค่ามันในตลาดทุกคน จงมา ไส้กรอก เฮ้ยฮอทดอก ฮอทดอกเหรอเดี๋ยวนะฮอทดอกมันนี่มันขายได้เท่าไหร่วะทุกคน คือฮอทดอกฮอทดอก โอ้ ขั้นต่ำก็คือ 1M อะครับผมน้องๆ โอ้โห อันเหลืออีกอันหนึ่งผมย้ายเซิร์ฟอีกสักรอบ อ่ะเซิร์ฟ4เลย สุดท้ายแล้ว อยากได้ rare อะ rare สักชิ้นเถอะ โอ้โหดูดิคน ไม่มี rare นะ unique แล้วก็หายมีไส้กรอกอันหนึ่ง โอเคเราโยกคัมภีร์ดีกว่าคัมภีร์นี่ราคาน่าจะต่ำนะครับ ผมเช็คก่อน เช็คราคาก่อน คัมภีร์มีคนขายไหมเนี่ย โอ้โห600,000โอเคโยกเลย โยกเลยละกัน แลมาทีป่ะ โอ้โห โยกจนปวดนิ้วแล้วเฮ้ย อันนั้นผมไม่ใส่ดีกว่า โยกเงินกูจะหมดแล้วโอ้โหหายไป 5M เจริญเถอะ เจริญแล้วไง อ่ะอีกสักรอบ ให้เหลือ5พอดี แต่ กูแตก ไหนๆก็ได้นะจัดไป กูแตกอีกแล้วมันต้องใส่เหรียญนะ ไอฮอนทำไมไม่ใส่ เหลือ 4M ตึงๆครับน้องๆ จาก 10M เจริญแล้ว โอเค ก็ unique เหรอ น่าจะปล่อยได้อยู่นะ unique ผมคิดว่า แต่ราคามัน ต่ำอะ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนี่ เสียแสนนะโอเคครับได้อยู่ทุกคน อ๋อ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมทุกคนก็ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผมทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.